เออผมสงสัยก็คือ คือผมมีข้อสังเกตคือพระพม่าเนี่ยนะครับ
อ่า
เขาบิณฑบาตทั้งวันนะครับมันเออครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ทราบว่าเออมันผิดผิดวิธีหรือ
อ่าฮะ
วินัยไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าจริงๆเป็นอย่างนี้ ก่อนผู้เจ้าบัญญัติเนี่ยพระบิณฑบาตทั้งวันเหมือนกันฟรีสไตล์นะ ตีหนึ่งตีสองกี่โมงก็บินได้นะเช้ากลางวันเย็นได้หมดกลางคืนพระอุทายีนี่บินกลางคืนด้วย นะเจอผู้หญิงด้วยแสงฟ้าแลบแสดงมืดมากฟ้าแลบปุ๊บอ้าวผู้หญิงอยู่ตรงหน้า ผู้หญิงก็ตกใจบอกผีเปรตมาแล้วอุทายีบอกว่าน้องหญิงเราเป็นภิกษุมาเพื่อบิณฑบาต ผู้หญิงก็ว่าให้เลยพ่อตายแม่ตายไงต้องมาบิณฑบาตหาอาหารเวลากลางค่ำกลางคืน นะอ่า ก็เลยมาปรารภกับพระศาสดา ว่าที่พระพุทธเจ้าเนี่ย <coughs> สั่งประชุมสงฆ์ครั้งที่หนึ่ง แล้วสั่งงดอาหารมื้อกลางวัน ข้าพระองค์เนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจมากก็เขามีศรัทธามาถวายอาหารทำไมพระเจ้าไม่ให้ทานล่ะใช่ไหมอ่า แต่ด้วยความรักเคารพในพระศาสดาไม่ฉันก็ไม่ฉัน นะ ต่อมาอีกสักพักหนึ่งสั่งประชุมสงฆ์อีกสั่งงดมื้อเย็น นะแสดงว่าแต่ก่อนพระฉันเช้ากลางวันเย็นเลยนะ แล้วครั้งแรกที่พระเจ้าบัญญัติงดมื้อกลางวันก็ฉันเช้ากับเย็น ครั้งที่สองสั่งงดมื้อเย็นเหลือเช้ามื้อเดียว นะเมื่อเช้ามื้อเดียวก็คือบิณฑบาตครั้งเดียวอุทายีจึงมาบอกว่า ครั้งแรกๆเนี่ยโมโหพระเจ้าว่านะแต่หลังจากพิจารณาไปแล้วเนี่ย ข้าพระองค์รู้สึกมีความสุขมากที่บิณฑบาตเฉพาะเวลาเช้า ไม่ต้องคอยตกหล่มเวลากลางคืนมองไม่เห็นขี้เลนโดนหนามเกี่ยวเหยียบไปบนแม่วัวแม่โคที่กำลังนอนถูกโจรปล้นบ้างอะไรบ้างความทุกข์เช่นนั้นของข้าพระองค์หมดไปเลย นะ เพราะฉะนั้นพระเนี่ย ฉันมื้อเดียว โดยศีล ใครฉันมื้อที่สองปรับอาบัติปาจิตตี ลองไปดูอันนี้อันหนึ่งภิกษุใดฉันเสร็จห้ามเสียแล้วเคี้ยวก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีของฉันก็ดีอันไม่ใช่เดนเป็นปาจิตตี ถูกปรับอาบัติปาจิตตีถ้าฉันครั้งแรกเสร็จแล้วไปฉันมื้อสองแล้วอาหารนั้นไม่ใช่อาหารเดน เดนคืออาหารที่เหลือจากภิกษุ คนอื่นที่ฉันเหลือหรือภิกษุที่ป่วยไข้ฉันเหลือ นะ นี่มีวินัยบัญญัติอยู่ในสิกขาบทปาฏิโมกข์ซึ่งภิกษุต้องสวดทุกกึ่งเดือนใครจะบอกไม่รู้ไม่ได้ นะ นั่นเห็นไหมข้อปฏิบัติผิดมาเยอะนะโยมนะอ่าต้องค่อยๆกลับคืนไปสู่ความถูกต้องเนี่ยทีละเล็กทีน้อย